ลุงผมกลับด้วยนะลุง
ได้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 ไอตีเอาเงินมาให้กูสองแสนกูจะเปลี่ยนทะเบียนรถวันนี้กูหาคืนให้หมดเลยกูติดหนี้เจ็ดล้านติดหนี้เจ็ดล้านเพราะกูยืมเบอร์เกอร์มาห้าล้านแล้วก็ดอก
เจ็ดล้าน
ดอกสองแสนเอ้ยดอกสองล้าน ก็ยืมในงานประมูลไงโดนดอก
ยืมห้าโดนเอาคืนเจ็ดเลยเหรอ
ใช่ยืมห้าโดนคืนเจ็ดเพราะว่ามันมันโดนดอกงานประมูลเนี่ยครับ
เจ็ดเค รอบหน้าไม่ประมูลด้วยปล่อยดอกเลยปล่อยดอกเลย
แล้วที่บอกโรเบิร์ตห้าล้านน่ะจริงปะถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนับสามสองหนึ่งการเจ็ดนา
ใจ ใจแบ็คเลือกเอง
โอ้
ทีนี้เร็วๆเริ่ม
แบดบัตสี่ล้านสี่ครับ
แบบัตรสี่ล้านสี่ครั้งที่หนึ่ง
โรเบิร์ตห้าล้านครับ
โรเบิร์ตห้าล้านครั้งที่สอง
เฮ้ยมาใครอ่ะ
ถ้าได้ก็จริง
เงินไหนมา
ก็ขอขอคนอื่นดิยืมก่อนนะ
ไม่มีรถกลับอ่ะเดี๋ยวต้องเดินอ่ะเดี๋ยว
อ๋อโอเคนึกว่าเขาให้ขับกลับ
ต้องไปเบิกต้องไปเบิก
อ๋อคืออยู่ในคลังแล้วเหรอลุง
ใช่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 
ลงไปเลยมีสเก็ตมีสเก็ต
เออว่ะต้องใช้สเก็ตจริงว่ะเดี๋ยวผมต้องซื้อแล้วถ้างั้นอะ ลุงแล้วเข้าแก๊งต้องทำไงบ้างเนี่ยลุง
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เอาเป็นหัวแก๊งจริง
อ่ะ ไม่รู้อ่ะมันแล้วแต่อะแล้วแต่อารมณ์อ่ะ
อ๋อละ แล้วแต่คนแล้วแต่อารมณ์ใช่ไหม
มีใจเหรอมีใจเหรอเอาดีๆเข้าแก๊งรู้สึกว่าต้องดูดนิ้วมั้ง
มีอยู่แล้วใจอะเพื่อนอยู่นี่หมดเลยไงเลย ดูดนิ้ว
ใช่ดูด
นิ้วมือเปล่า
ใช่นิ้วมือ
อ๋อโอเคนิ้วมือพอไหวนิ้วตีนไม่เอานะลุง ลุงรถรถเยอะอย่างนี้มีคันไหนขายบ้างปะลุงผมอยากได้แท็กอะ
มันมันเป็นรถที่ดีที่สุดอะแต่ว่ามันหายากมากอะ
มันเป็นรถกาชาลุง
เออมันเป็นรถกาชาเก่าแล้วมันเพิ่งมามีจูนไง
อ๋อคันเท่าไหร่ถ้าแบบจูนแบบลุงอะ
เคยลองขาย สิบ เอ็ม เอามีคนเอา
เอาดีๆแล้วทำไมผมเห็นเขาโพสต์ขายกันสองสามล้าน
ไม่แต่ว่ามันแล้วแต่มันต้องมีกล่องจูนแล้วต้องเป็นคนจูนด้วยไงถ้าเราอยากอยากจูนเองเงี้ยเราก็เราก็จะเสียกล่องจูนเยอะมากอ่ะ
เยอะอ๋อแต่สูตรลุงก็คือจบไม่มีใครรู้
ใช่ใช่ใช่
แล้วลุงได้จูนให้คนอื่นปะ
จูนจูนจูนแต่จูนล้านหนึ่งไงค่าจูน
ค่าจูนล้านหนึ่ง
ใช่ค่าจูนล้านหนึ่งคันนี้คือแท็ก
เนี่ยนะแท็กอ๋อหมายถึงว่าเหมือนแท็กเหรอ
ใช่ตอนไม่จูนเลย
อย่างนี้ถ้าจูนก็ไม่น่าต่างปะลุง
แรงกว่าแรงกว่าแท็กร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ เอาง่ายๆเหมือนกันแต่ได้ความแรงขึ้นมากว่าลุงจะขับคันไหนอะ
ใช่ อันนี้ไปให้แก๊งหมดเลยดูก่อนน่าจะเอา
ลุงลุงก็ยัง อาร์ สามสี่ อยู่เหรอ
ใช่ใช่ทิ้งไม่ได้เลย
เจ็ดเค
สามสี่มันก็ยังสวยกว่าอยู่ดีนะ
ยังไงก็สวยกว่าเราสายญี่ปุ่นน่ะสายเก้าศูนย์น่ะยังไงก็มองพวกนี้สวยกว่าอยู่แล้ว
เฮีย เฮ้ยมันมีหลังคาด้วยว่ะ
หลังคาแก้วอย่างนี้คือล้ำเลยว่ะเครื่องวางหลังด้วย hypercar
เฮียลองไปขับดูดิลองไปขับเล่นดูเดี๋ยวลองไปขับเล่นดูเดี๋ยวสักคันหนึ่งอะ
โอ้ย โอ้โห เอาคันนี้คันนี้อยากลองคันนี้ เชื่อเดี๋ยวกูมาก่อนกูไม่รู้บ้าน เจ เค อยู่ตรงไหน เฮ้ยก็ขับไปแอคหน่อยละกันน้องไอ้เหี้ยโรแม่งโคตรสวยเลยคุณดูผมชอบตรงที่มันเป็นกระจกเนี่ย ต้นยังไม่สุดเท่าไหร่แต่ปลายมามากปลายแบบปลายโคตรมา คือขับแค่นี้ก็รู้แล้วว่าแรงอ่ะน้องๆ
ใช้นี่หมดแล้ว
ของจริงของจริงคันนี้ลุงของจริง
ไปแต่งก่อนเราไปแต่งก่อน
วนวนวนครับ
ซาฟารี
ขึ้นบ่าขึ้นบ่าครับพาดูสวนสัตว์ครับ
ไปไปขึ้นมาให้หมดอะเต็มเต็มคันอะ
ไอ้คันนี้แต่งได้เหรอคันนี้แต่งได้ปะ
แต่ง
เครื่องแต่งเครื่องแต่งเครื่อง
ไปที่ไหนอะไปที่ไหนอะ
ผม mark ให้แล้วครับ
โอเค โคตรติ๋มเหมือนขับรถทัวร์เลยอะ เชื่อรถแม่งอืดจัด
แต่งเลยครับ
อืมเดี๋ยวขัดใจลุงเดี๋ยวลุงด่า
แล้วกดดูครับมันเท่าไหร่
เอาเลยเอาเลย
แพงปะลองลองลองดู
เทอร์โบโอ้โหแพงอยู่นะ
ต้องดูต้องดูอะไรเป็นอันอันแรกวะ
อัปเกรดแล้วอัปเกรด
อัปเกรด
เข้าที่อัปเกรดแล้วก็ดูเครื่อง
เครื่องสองพันห้าแต่งแล้วนะ
แต่งแล้วครับ
อ๋อมีอยู่สี่ร้อยมีอยู่สี่ร้อย รอแป๊บเดี๋ยวไปกดตังค์ให้
เฮ้ย แล้วเรายืนอยู่ข้างบนมันมันแล้วเราขับตกปะ
น่าจะตกนะ
ไม่ตกไม่ตก
อย่างนี้ก็ขนได้เยอะเลยดิ
ไม่ก่อนต้นแห่เมื่อก่อนอ่ะ
พี่โนเหรอ
ครับ
พี่โนผมขอลองขับ อาร์ สามสี่ หน่อยดิพี่ โอ้ยแม่ เชี่ยแล้วกูขับรถไม่ค่อยเก่งไงสัตว์ แรงยังวะ เชี่ยเชี่ยชนแม่งหมดอ่ะไอ้สัตว์เชี่ยโคตรแรงเลย โอ้ยเชี่ยเสียงเขาเรียกว่าอะไรนะเสียงโบเสียงโบ โคตรเฟี้ยวพี่โคตรเฟี้ยวไอ้น้องรถโคตรโก้เลยว่ะมันมันแรงเท่าไหร่อ่ะคันเนี้ย
ยังไม่รู้เลยครับ
อย่างสีเหลือง
อ๋อนี่แต่งอยู่นะ yellow อะไรอ่ะ
เฮ้ยแรงอยู่นะ
มีความแรงความแรงร้อยสี่แล้ว
แรงอยู่นะ
ร้อยร้อยสี่
เจ๊เจ๊ข้างข้างในนอนได้ป่ะพาเป็นอาบนอนหน่อยดิ
ไม่ได้ไม่มีแหวนต้องมีแหวน
สิบแล้วก็ยืนบนหลังคาได้อีก
ถอดแหวนไม้ใส่หน่อย
ถอดแหวนไม้ไม้ใส่หน่อยไม้คืออะไร
ไม้ใส่หน่อย
เออไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรน้องชาย
ตะกี้ตะกี้มีคนเขาขายเซโนโน่ร้านนึงบอกเขาไว้บอกว่าเอาสองร้อยโลแรกแล้วบวกเงินอีกแสนได้ไหม
โทรเลยก็โทรคุยเลย
ก็โทรสิ
ไม่รับซะด้วย เขาไม่รับอ่ะตีโทรไปสองรอบเลย
ต้องต้องโทรอีกต้องโทรย้ำๆไปเผื่อคนเขาคุยคนอื่นอยู่
ฮัลโหลครับเซนโตโน่ครับแต่งเต็มรับแลกรถสองร้อยโลไหมครับบวกเงินให้อีกแสนหนึ่ง
เออไม่ได้รับแลกครับ
อ๋อโอเคครับ
ใช่ครับ
ได้ครับผมมากครับ
ครับ
เขาไม่รับแลกไหวตี
เขาจะเอาเงินสด
ไม่งั้นก็ขายรถล้านสองไม่ดีกว่า
แท็กดีกว่านะจบจบเลย
แท็กเริ่มเงียบเลย
คำเดียวจบเลยแล้วก็ใช้แบบฝึกยาวๆ
ก็นี่ไง
ครับ
ลุงอยู่ไหนอะ ลุงขายเท่าไหร่ดีกว่า
แท็กดีกว่านะเชียร์แท็กดีกว่าถ้านาจะไปนะ
อยากได้แท็กอยู่แล้วอยากได้แท็กอะอยากได้อยู่แล้วตีตีขอยืมรถคันหนึ่งจะตายจะต้องไปนอนก่อนตัวมึงเองมึงขับอะไรอะตัวมึงเองอะ
ขับเบนซ์
อ๋อไอ้คันใหญ่ๆอะนะ
ใช่
มอไซค์อย่างเอากูบอกเลย แล้วนอนแล้วรถไม่หายอะวะไม่น่าหายไม่น่ามีใครกล้าเข้าใครกล้าเข้า ไม่น่ามีใครกล้าขโมยปะคุณผู้ชมตามหลัก พี่ชายครับมีสบู่ไหมครับ
อ่าเลขอะไรครับพี่ชาย
สิบห้าครับสิบห้าผมเอาลูกผมมาอาบด้วยนะพี่ชาย
โอ้รักจัดคันนี้เท่าไหร่แล้วครับพี่ชายครับ
หลายล้านอยู่ครับผม
โอ้ย โทษโทษได้ไหมครับโทษได้ไหมครับลบโทษ
ได้อยู่ป่ะครับได้อยู่ป่ะครับ คนมันคนมันเยอะครับไม่นั้นผมลากยาวแล้ว ไอ้ตัวนี้ฮาเลย
เจอครับพี่ชายเจอกันครับ
เอ๊ะพันลื้อได้มาเท่าไหร่
สี่ล้าน
ไหนรถคัน
นี่รถมึงเหรอนี่รถมึงเหรอ
โตโน่ครับโตโน่
เออกูเข้า เจ เค แล้วแล้วเขาให้กู
เขาโอนตังค์แล้ว
มึงเชื่อกู
เดิมเดิม
มึงเชื่อกูไอ้หลง
แปดครับ
เอาไอ้เหี้ย
ได้
ครับลุง
สัตว์
แท็กแท็กนี่คันไหนวะ
สองได้ครับ
สองคันเนี่ยเออสองคันเนี่ย
ไอ้รถใครอ่ะ
คันไหนครับนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแท็กสองคันเนี่ย
นี่รถผมคันนี้รถผม
เดี๋ยวจะขอเข้ามาดูข้างในหน่อย
ได้ครับ
รับประกันครับรับประกันว่าแรงทุกคันครับแต่ไม่รับคืนนะครับ
โอ้ข้างในนี่อันนี้โคตรแบบพื้นจัด
ขายสอง
อุ้ยที่คันนี้ดูสวยกว่านะอุ้ยคันนี้แต่งสวยจัดเลยว่ะ
ลงลงลงความคิดเห็นกันก็ได้
เต๋
ว่าไง
บาคาร่า
เงินมันกำอยู่กับมือแล้วอ่ะ
เล่นเล่นได้
ถ้ารวยก็คือรวยเลยพี่
ใช่เพราะเราเราเชื่อมั่นในเราอยู่แล้ว
ไอ้เฮียแล้วถ้ามาเสีย
คุณจะรวยช่วยไม่ได้
ได้ก็เลยครับพี่
ถ้าเสียนะคือเหมือนเอากุญแจรถไปวางบนโต๊ะบาคาร่า
ไม่ไม่ไม่มึงคิดเองคิดเอง
โอเค
ถ้าหมดตูดแค่ผูกคอ
ได้ไอ้ไทยเอาสบู่
คือตอนนี้เถื่อนจัดอะขายรถเล่นบาคาร่า
ไม่หลงไปกินว่าอะไรนะ
ซื้อต่อแบบถ้าเป็นสองร้อยโลสามพันลุง
มึงจะซื้ออะไรมีที่อะไรกูให้มึงเลยถ้ามึงจะเอาอ่ะ
ไม่ซื้อไปขายต่อดิใช่ป่ะ
เอาดิเหลือเหลืออีกสามพัน
แปลกอะแปลก
อะไร
ผมจะซื้อไปขายต่อนี่หา
เอาไปขายไว้ที่อื่นถ้ามึงเอาแท็กกับกูให้มึงไปเลยกูไม่ขายหรอกคือเงินเงินพวกเนี้ยมันหาง่ายหาได้เว้ยแต่แท็กกับมันหาไม่ได้แล้ว
พรุ่งนี้นะจริงจังได้แล้วนะกับพรุ่งนี้ไม่มีอีเวนต์อะไรแล้วพรุ่งนี้ต้องไปเดซโซนนะ
ขอได้ป่ะพี่ขอได้ป่ะ
เออไอพอสมันมันมันอยู่ดีจีเหรอไอพอสอะ
เพราะเด็กใหม่
คือมันชอบชอบเดินมาโม้แบบว่าผมพอสหุ้นส่วนโรงพยาบาลเงี้ยแล้วก็พูดไม่หยุดอะ
เออที่มันพูดจนแบบหมอต้องไล่ออกอยู่ข้างหน้า
ชอบแบบลอยๆหน่อยอะ
นี่น้ำมันนี่
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
ใช่ เจ เค โรเบิร์ตไม่รู้จักเหรอ
นี่ดูดูสุดดำเลย
ตีอะตี
คือจะมารันวงการนี้เลยเหรอ
มาแล้วถึงเวลาของพี่ไรน้อง
พี่เมียวุฒิยังพี่เมียวุฒิยัง
เฮ้ยเฮ้ยเองเองหมิ่นเปล่าเองหมิ่นเปล่า
อยู่แป๊บเดียวเมียมุดเยอะกว่าผมอีกอ่ะเดี๋ยวพี่ปรับเบอร์อะไร
เบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้า
ของขัง
เจ็ดเคตีติดแน่นอนปากฉลาม
พี่เห็นไอ้ตะขอเกี่ยวไหมเนี่ยมันจะเกี่ยวปากฉลามไหมพี่
เฮ้ยจริงเหรอวะ
จริงพี่ลองใช้ดูพี่เคยเกี่ยวไหม
ไม่มึงอะปกติจริงหรือเปล่ามึงอะเป็นคนปกติใช่ไหม
ปกติดิพี่เออพี่หมิ่นผมละเออพี่หมิ่นผมละ
มีอะไรอีกอุ้ยกินให้ชุ่มคอก่อนที่จะตีตีไปก่อนแล้วค่อยกินเหรอ
ใช่แล้ว
โอเค
ถ้าไม่ติดปุ๊บพี่กินเลย
แล้วก็ตีปุ๊บอีกทีหนึ่งถูกปะ
ใช่
จัดไปไอ้น้อง
แล้วมันจะไม่ติดเหมือนเดิมแล้วมันจะไม่ติดเหมือนเดิมอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ย
ผมไปแล้วครับพี่
เจอกันน้องชายสามสองหนึ่ง ให้ตายเถอะไอ้เหี้ยหายตัวไปต่อหน้า อ้าวกูซื้อสเก็ตบอร์ดแล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย ขี่ไง <laughs> กด G เหรอ ขับยากเกินไปหรือเปล่าและแล้วเขาก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ คุณโรเบิร์ต กับบาคาร่าคู่ใจของเขาเราจะตามเขาหรือว่าเราจะสวนดีคุณดูยี่สิบคนยี่สิบคนเท่ากับว่ารอบละสี่
เชี่ย player ออกชัวร์
ซ้ายมือคือ player
ตรงนี้ player
เยี่ยมันว่ะดูงี้มันว่ะดูงี้มันว่ะ
สองหมื่นได้สี่หมื่น
โอเคทั้งหมดคือ player ทุกคนลุย
พี่ต้องกดดีๆนะ
เดี๋ยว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 ลุงลุงไหนลุงไหน
กดกด
เอาเว้ย
ไป
เต็ม
หมดเลยเหรอหมดเลย
หมดเลย
ไปไปเราจะรวย
กราฟ
มาดิมาดิ
มาดิ
เลิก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 
มา
เลิกเลิกเลิก
มาดิก็มาดิ
โคตรสุดโคตรสุด
ออกแล้วไป banker ทุกคน
คิดเยอะครับเราปัดเตือนได้ขอให้ได้ก็พอ
ไป
รอบหน้า
ไม่ใช่รอบนี้
ไม่ได้เก่งตำหมาอะไรหรอกไอ้เหี้ยจะมึงเจ้า
เก๋
ไอ้เหี้ย
ดูเท่าทุน
มาซ้ายมือคือ player ตรงกลางเสมอขวามือคือ banker
เสมอ
ครับ
กูเสมอ
โอ้โห
เฮ้ย
รวยอ่ะ
เฮ้ย
กูบ้า
ผมบอกก่อนนะพังนะเสมออ่ะพังนะ
เฮ้ยมัน
ผมไม่แนะนำสายมือ player นะโอเคไป player
มาดิเฮีย
มาดิ
ออกเสมอทีเฮียตีโดนแน่ไอ้สัส
ได้ครับลงได้ลงทัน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 
อย่าลังเล
ไป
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 ตาม
อุ้ย
เฮ้ย
อ้า
ไปเลยไอ้เฮีย
เฮียอะไรวะเนี่ย
อย่าลังเลย
ซึมเลยซึม
จะลุงไปไหนเนี่ยเรียกหลวงพ่อโสธรกันอ่าโอเคไปไป player ครับ
โอ้
มึงก็หงำเหงื่อไอ้สัตว์
มึงก็ยืนแบบเหงื่อเป็นเหงื่อเปียก
ค่อยๆใจเย็นไว้ใจเย็นทุกคนใจเย็น
คอนเทนต์ฟรีเลยอันนี้ ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรตามเชียร์เขา
แปดสิบ
player นะ
กูแดกได้สัตว์มาดิ
ไม่ต้องงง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 
อุ้ย
ไม่เฮียมึงหา
สัตว์เหี้ยอะไรวะโต๊ะ
ไอ้เหี้ยบัตรว่ะไอ้สัส
แบงค์แบงค์
banker banker
เท่านั้น มาดิมาดิมาดิเหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ฮอปฮอป
ได้ได้ก็ได้
เสมอบอก
เนี่ยแบงเกอร์เหรอ
ใช่
มาดิ
มาใบสามใบสามใบสาม
ไปสาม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 
สามขา
โอ้ จูบ
ไม่เป็นไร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 ไม่มีลุ้นพี่ไม่มีลุ้นพี่ไม่มีลุ้นพี่
แล้วบอลได้เล่นตามเขาปะเนี่ย
ไม่ได้เล่นเลยดูอย่างเดียว
กลัว
ไม่ได้กลัว
เข็ดแล้ว
เข็ดแล้วคาสิโนพอแล้ว โดนไปห้าแสนอะ เงินลื้อล้วนๆอะเงินลื้อล้วนๆอะห้าแสนอะ
นั่นแหละช่างมันไม่เป็นไรครับ
ถ้าจะกลับมาอีกทีนึงคือต้องมีทุกอย่างแล้วอะ
ใช่ต้องมีทุกอย่างแล้วค่อยมาเดี๋ยวโอมาด้วย
เนี่ยดูถ้าเกิดว่าได้อะมันจะวิ่งกลับมาแต่ถ้าเสียจะเดินจะมีคนเดินเดี๋ยวเดินแบบค่อยๆเดินมาคอตกอะเนี่ย เสีย
เสมอ
เออผมบอก
เสียครับเสียเสีย
เสมอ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 
ไม่เรามีเงินเหรอเราหมดแล้วนี่
เหลือสุดท้าย
หมื่นแปด
หมื่นแปดสุดท้ายลงเราได้เยอะ
หมื่นแปดสุดท้ายอ่ะพร้อม
อะไรเขาเล่นเสมอเหรอตี
ใช่เขาเล่นเสมอกัน
เรียกโคตรเสี่ยงเลย
ใช่โอกาสที่เสมอเบิ้ลอ่ะไม่แทบจะแบบศูนย์จุดศูนย์ศูนย์
เชียร์ดวงถ้าดวงดีจริงก็ได้เดินคอตกกลับมาแน่นอน
เออบอกแล้วปะกูบอกให้เขาความคิดตัวเองสุดท้ายก็ไปคิดเสมอกัน มันไม่มีเสมอหรอกในวงการนี้ ที่ไม่มีแรงเดินรอพับที่ส่งหน่อยดิ
ไม่มีแรงเดิน ไม่มีแรงเดิน
ว่ายน้ำอยู่ครับ
ไอ้สเก็ตเฮี้ยนี่มันขี่ยากนะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเดินเนี่ยน่าจะเราน่าจะถึงกันแล้วนะสรุปเมื่อกี้เราเท่าไหร่อ่ะเราเสียสองแสนเนาะ
แปด
แปด
แปดอ่ะ ไอ้เหี้ยรถหล่นดาว เอาขึ้นได้ไหม
ผมว่าน่าจะไม่ได้ครับ
ไม่ได้ใช่ไหมโอเค คันนี้ถือว่าแรงไหม
แรงมาก
ๆเซ็งป่ะ
เซ็งไหมเหรอถ้าได้บอลไม่เซ็ง แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยเซ็ง
เพราะว่าต้องต้องจ่ายด้วยอะ
ใช่ต้องจ่ายด้วยเราทำทุกวิถีทางของธนาคารแล้วนะอันนี้อุ้บอกก่อนที่เห็นเนี่ยเดี๋ยวอีกทีก็ขายตัวตัวเองอะ
ขายยังไงขายยังไง
ขายเป็นค่ารับใช้เขาอะ
อ๋อเหมือนเขาสั่งไปฆ่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่สั่งไปตีบ้างใส่มาสามล้านอะ
สุดจัด
ใช่อ้วกกับลุงนะ
อ๋อแค่สองคนเหรอไม่ได้ทางแก๊ง
ใช่ไม่ได้ทั้งแก๊งทั้งแก๊งก็แบบเป็นพวกไอ้แจ๊กไอ้จุกสามห้าแสนสามแสนห้าแสน
อ๋อ อ๋อไปทำงานกันนี่ใช่ไหม
ใช่ทำงานกัน
เรียบร้อยบอกว่าเดี๋ยวจะไปขึ้นปลาฉลาม
ให้ช่วยขนป่ะ
ก็ดีนะ
ตามมาตาม
ตามตาม เอาไปไว้ที่รถ ได้ได้เท่ากับได้ยี่สิบที
เจอกันที่นู่นนะ
โอเคโอเคโอเค
ที่นู่นนะ
เออเออ